เป็นวันพ่อแห่งชาติ วันนี้เป็นวันสำคัญของชาติไทยและชาวไทย ทุกหมู่เหล่า
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นประธานปลูกต้นไม้พระราชทานตามโครงการรักป่าพยุงไทยพระบาทนะครับ ได้ร่วมในพิธีปลูกต้นไม้เป็นลำดับต่อ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี สถาบันการศึกษา ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณข้าราชการพนักงานและละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญพระ
ราปริปูเรนติ จันตุสาภวันตรายโยสุขิติโย วิวายุโก ภวะ อภิ